สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลุงต่างชาติหัวใจวายกลางร้านแต่พนักงานเห็นแล้วเฉยๆไม่โทรตามรถฉุกเฉินเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้แค่กับในหนังในละครแต่ใครเล่าจะเชื่อว่ามีคนกล้าเล่นละครตบตาแบบเนียนกริบเพื่อที่จะไม่ได้จ่ายค่าอาหารอย่างชายต้องสงสัยชายวัย50ปีรายนี้ที่ลงทุนเล่นใหญ่รัชดาลัยด้วยการแกล้งป่วยเพื่อจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าอาหารตามรายงานระบุว่าผู้ต้องสงสัยคนดังกล่าวซึ่งไม่มีการเปิดเผยชื่อเป็นชาวลิทัวเนียที่อาศัยอยู่ในสเปนโดนจับกุมเมื่อเดือนที่แล้วในเมืองอาลิกันเตแคว้นบาเลนเซียของสเปนหลังจากที่เขาพยายามหลบหนีออกจากร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เขาไม่ยอมจ่ายเงินค่าอาหารและค่าบริการโดยแกล้งทำเป็นไม่สบายด้านโฆษกประจำหน่วยตำรวจรัฐแห่งเมืองอาลิกันเตระบุว่าพฤติกรรมแกล้งป่วยเพื่อหนีการจ่ายเงินของผู้ต้องสงสัยในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 20 ของปีนี้ซึ่งทำให้เขาเป็นที่รู้จักดีในหมู่ตำรวจท้องถิ่นและในเหตุการณ์ครั้งล่าสุดชายคนนี้สั่งวิกกี้2ที่และข้าวผัดสเปนซีฟู้ด1ที่ที่ร้านเอลบัวคอนเนอร์ค่าอาหารทั้งหมดคือ 34.85 ยูโรหรือประมาณ 1,350 บาทแต่มัวเซสโดเมเนสผู้จัดการของร้านกล่าวว่าพนักงานในร้านเข้ามาบอกเขาว่าสังเกตเห็นพฤติกรรมของผู้ต้องสงสัยแล้วคาดว่าน่าจะเป็นพวกกินแล้วหนีไม่จ่ายเงินจึงเข้ามาบอกเขาพร้อมกับจำนวนเงินที่เป็นค่าอาหารขณะเดียวกันผู้ต้องสงสัยอ้างว่าเขากำลังจะกลับไปยังห้องพักในโรงแรมเพื่อนำเงินสดมาจ่ายแต่พนักงานในร้านไม่ยอมให้เขาออกจากร้านเว้นแต่จะจ่ายเงินค่าอาหารเสียก่อนด้านสื่อท้องถิ่นรายงานว่าหลังจากโดนพนักงานในร้านขัดขวางผู้ต้องสงสัยก็แกล้งล้มลงกับพื้นและแสดงอาการคล้ายคนหัวใจวายแต่พนักงานในร้านไม่ลงกลจึงโทรแจ้งตำรวจซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จำเขาได้ในทันทีที่มาถึงที่เกิดเหตุโฆษกตำรวจอาลิกันเตยืนยันว่าชายคนนี้กระทำความผิดซ้ำซากเขาโดนจับกุมหลายครั้งในเมืองนี้และมีพฤติกรรมกระทำผิดแบบเดียวกันมาโดยตลอดอีกทั้งผู้ต้องสงสัยไม่ยอมให้รายละเอียดที่อยู่ปัจจุบันแก่เจ้าหน้าที่เขาจึงโดนควบคุมตัวและส่งเข้าห้องขังก่อนที่จะส่งเรื่องฟ้องร้องไปยังศาลท้องถิ่นซึ่งปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมแก่ผู้สื่อข่าวโดยอ้างเหตุผลเรื่องความปลอดภัยพร้อมกันนี้สื่อท้องถิ่นรายงานข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่เคยจับกุมชายคนนี้เมื่อ4ครั้งที่แล้วว่าเขามักจะสั่งอาหารแพงๆเช่นกุ้ง lobster วิกกี้พรีเมียมจากทางร้านจากนั้นเขาชอบยิ้มแย้มทักทายเจ้าหน้าที่ตำรวจและไม่เคยแสดงท่าทีสะทกสะท้านแต่อย่างใดเมื่อต้องเข้าห้องขังขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ